ผู้ที่เกิดปีระกา ไก่ คำทำนายผู้เกิดปีระกา ไก่ มักเป็นผู้ปราดเปรื่อง วาจาคมคาย ใจกล้าแต่สุขุม หน้าตาผ่องใส ใส่ใจในศิลปะความงาม ชอบแต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอ แม้ในยามเร่งรีบ ก็ยังมีกิริยาเรียบร้อย ไม่เร่งร้อน เหมือนไก่ย่างก้าวอย่างองอาจในยามรุ่งอรุณ นิสัยลึกซึ้ง มีหัวใจนักวางแผน รอดคอบ แต่ไม่เฉื่อยชา พูดน้อยต่อยหนัก รู้จักเลือกเวลาในการกระทำ มักเป็นผู้ที่มีเหตุผล ไม่หลงอารมณ์ง่าย มั่นใจในตนเอง แต่ก็ไม่ลืมมารยาทแห่งการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ในเรื่องรัก ใจซื่อตรงต่อผู้เป็นที่รัก แต่บางคราอาจดูห่างเหิน หรือพูดจาแข็งไปบ้าง ผู้ที่รู้ใจจึงต้องเข้าใจ ไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่รักใครรักจริง มั่นคงดังไก่เฝ้ารังในยามค่ำคืน ด้านการงานเหมาะแก่การเป็นผู้นำ วางกลยุทธ์ ทำงานเกี่ยวกับศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ หรืองานที่ต้องใช้ทักษะด้านภาษา จะเจริญก้าวหน้าไวเหมือนไก่ขันรับอรุณก่อนผู้ใด คำแนะนำ ขอให้ชาวระกาจงระวังคำพูดในยามโกรธ อย่าใช้ถ้อยคำเป็นอาวุธ เพราะแม้จะชนะในถ้อยคำ แต่อาจแพ้ในน้ำใจ ควรทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง จุดตะเกียงหรือถวายโคมไฟ จะช่วยส่งเสริมชะตาให้รุ่งเรือง